เอาละค่ะทีนี้พาคุณผู้ชมไปแลกการดีใจของพี่น้องประชาชนกันบ้างค่ะหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเขามีการปรับลดค่าไฟค่า
อืม
FT นะคะซึ่งชาวหาดใหญ่ค่ะก็ดีใจนะที่ว่าหลังครม.เขาปรับลดค่า FT สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่ากิจการขนาดเล็กเสเดือนช่วยลดภาระได้ระดับหนึ่งค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราน้องสาวหน่วยนี้แหละค่ะลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะหลังมติครม.เนี่ยค่ะเห็นชอบลดอัตราค่าไฟฟ้าพันแปรหรือว่าลดค่า FT จากเดิมค่ะที่ให้ส่วนลดแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะคะก็ปรับเป็นให้ส่วนลดค่า FT เนี่ยแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยแล้วก็ประเภทกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจที่มียอดการใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะคะเป็นระยะเวลาทางเพจเนี่ยเซเดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านนางภัทราพรสุวรรณชาตรีช่างเสริมสวยประจำร้านจุฑารัตน์สาขาหนึ่งเนี่ยที่ตั้งอยู่เขตสถานีดับเพลิงเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้บอกนะว่าปกติค่ะค่าไฟเนี่ยเทจ่ายโยแต่ละเดือนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะส่วนใหญ่ค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมสวยจะเป็นในส่วนของไดร์เป่าผมเครื่องหนีบผมเครื่องอบไอน้ำแล้วก็พัดลมค่ะแล้วก็พอหลังว่าทราบข่าวว่าจะมีการปรับลดค่า FT เนี่ยถึงแม้ว่าจะลดไม่มากเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจนะเพราะว่าจะสามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ยังแบ่งเบา
อืม
ค่ะก็ดีอะค่ะก็ส่วนหนึ่งก็เราจะได้ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไป
ภาระค่าใช้จ่ายได้ค่ะ
ส่วน เงินค่าใช้จ่ายค่าไฟก็ได้ไปซื้ออย่างอื่นเพราะของทุกอย่างมันก็เริ่มแพงขึ้นพวกของใช้ในร้านเราเนี่ยมันก็ขึ้นทุกอย่างเราก็ได้เงินส่วนนี้ไปซื้อมาทำทุน ก็น่าจะมีอะค่ะเพราะว่าถ้าว่าเอ่อลูกค้าเยอะขึ้นค่าไฟเราก็เพราะทุกอย่างในร้านเราใช้ไฟหมดมันก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ก็จะเยอะมากแค่ไหนก็ก็ต้องรอดูอะค่ะก็ดีใจที่รัฐบาลลดค่าไฟให้ส่วนหนึ่งอะค่ะ
ด้านนางอธิภาสมัครพงษ์เจ้าของร้านน้ำชาซินซินชาไข่มุกนะคะก็บอกค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะคะจากภาวะค่าไฟที่สูงขึ้นเกือบเท่าตัวจากปกติเนี่ยค่าไฟต่อเดือนอยู่ที่เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทค่ะแต่ว่ากลับเพิ่มขึ้นถึงเกือบ สองพัน บาทเลยนะคะจึงต้องปรับตัวใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็นแต่พอทราบข่าวว่ารัฐบาลมีมาตรการลดค่าไฟ FT เป็นเวลาสี่เดือนก็รู้สึกดีใจที่ช่วยแบ่งเบาได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็อยากจะให้คนไทยทุกคนนะคะช่วยใช้พลังงานในเท่าที่จำเป็นนะคะขณะเดียวกันก็อยากให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาจากภาวะของขึ้นโดยเร็ว
อืม ค่ะ
มัน
ทางน้ำมันเชื้อเพลิงค่า
มันก็ดีอะค่ะดี
อืม
ขนส่งค่าสิ่งของอุปโภคบริโภคด้วยค่ะ
กว่าไม่ลด แต่ว่า มันคงลดได้ไม่เยอะค่ะ <laughs> เอออยากให้รัฐบาล <laughs> พิจารณาใหม่นะคะ ค่าน้ำค่าไฟอย่าขึ้นเลย เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่และโควิด คนก็แย่อยู่แล้ว แล้วมาค่าน้ำอีกค่าไฟขึ้นอีก มันก็ไม่ไหวอะค่ะ อยู่ไม่ไหว
อย่างน้อยทุกคนก็บอกเหมือนกันว่าถึงแม้ว่าจะช่วยได้ไม่มากแต่ถือว่าสักนิดนึงก็ยังดีนะ
อืม ใช่ก็เรียกว่าไม่ลดใช่ไหมวิวอืม
ใช่ค่ะด้วยท่ามกลางสภาวะที่หลายๆอย่างขึ้นราคา